สวัสดีค่ะ อยู่กับออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ธอร์ออโต้นะคะ เจอออยนะคะ ก็ต้องเจอรถสวยๆของทางร้านเราเช่นกันนะคะ วันนี้ออยจะมาเปิดคลังนะคะ เป็น Honda นะคะ ว่าจะมีรุ่นไหนบ้าง เรทผ่อนเท่าไหร่บ้าง ราคาเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยววันนี้ออยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูเลยค่ะ ว่ามีคันไหนบ้างนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะคะ หรือว่าข้างๆกับเทคนิคมินบุรีนั่นเอง มาไม่ถูกสามารถทักเข้ามาหาออยส่วนตัวได้เลยนะคะ ออยยินดีให้บริการค่ะ ออกรถกับทางร้านเรานะคะ ขอแค่เครดิตดีค่ะ ฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าแจ้งกันเข้ามาได้เลยว่าอยากได้รถรุ่นไหนราคาเท่าไหร่เรทผ่อนเท่าไหร่นะคะ รถร้านเรามีให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันเลยนะคะ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษสามารถทักเข้ามาส่วนตัวออยได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คันแรกก่อนแค่ไฟหน้านะคะ ก็กินขาดแล้วนะคะ คันนี้เป็นไฟ Full แอล อี ดี นะคะ มีสลูปให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเป็นรถ hrv หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส Top Sunroof นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ จดปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง ได้เป็นไฟฟ้ารอบคันนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเบาะคู่หน้าเขานะคะ ได้เป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้ามีหน้าจอทัชสกรีนมาให้ด้วยนะคะ มีหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ บวกเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ ได้หมดเลยนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เป็นเกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะคะ คันนี้ขับง่ายสะดวกสบายมากๆเลย และที่สำคัญเบาะภายในได้เป็นสีแดงเลือดหมูสวยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้า นี่ สวยมาก จะบอกว่าตัวจริงคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ราคานะคะ จับต้องได้แน่นอนนะคะ ราคาคันนี้นะคะ ป้ายแดงนะคะ ต้องมีหลักล้านนะคะ ลูกค้า ระบบเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงาน นี่ สครับเพจยังอยู่ให้ครบนะคะ ไม่มีการแกะออกหรือลอกทิ้งแต่อย่างใดเลยนะคะ รถของเราการันตีนะคะว่าสวย ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักอย่างแน่นอน ไม่มีกลับไมล์กอไม้ตัดต่อย้อมแมวแน่นอนนะคะ ลูกค้า ถ้ามีนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินเลยนะคะ คันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้นะคะ มีสเกิร์ตมาให้แล้วนะคะ ลูกค้า คันนี้จะบอกว่าสวยมากๆ ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ล้อแม็กได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดี ฟรีดาวน์ทุกคันนะคะ ที่ออยรีวิวอยู่นะ มาดูในส่วนของคันนี้กันบ้างนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Full Time เลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ มีสเกิร์ตมาให้รอบคันเลย แยกไฟเลี้ยวออกมาให้แล้วชัดเจนนะคะ ลูกค้า สวยมากๆเลย คันนี้ได้เป็นตัว อาร์ เอส นะคะ แม็กนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมนะคะ หน้าเงาร่องดำขอบ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้สวยมากๆ ในส่วนของด้านสีนะคะ ได้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนกระจกมองข้างได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้แล้วในตัวนะคะลูกค้า คันนี้นะคะเป็น Honda Civic เอฟซีหนึ่งจุดห้าอาร์
ตัว Honda City อาร์ เอสตัวนี้เลย
เอส Turbo ปี สองพันสิบเก้า
มากเลย
นะคะลูกค้า ราคานะคะไม่แรงเลยนะคะและที่สำคัญนะคะ
ไปดูข้างในกันดีกว่า
คันนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าคุ้มมากๆเลย เดี๋ยวออยจะพามาดูข้างในกันนะคะ คันนี้จะได้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะบอกว่าคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีแดงสวยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้า ได้เป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะมีระบบกันชนนะคะ มีสัญญาณเตือนนะคะ ออกนอกเลนนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญมีระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติให้แล้วด้วยนะคะ ลูกค้า กุญแจได้เป็น Smart Keyless ให้แล้วด้วยนะคะ ในส่วนของด้านเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเสียงสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้ครบนะคะ คันนี้นะคะ ได้เป็นระบบแอร์ออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่ scuff plate อยู่ให้ครบนะคะ ข้างๆนะคะ ตรงพนักวางแขนนะคะ ได้เป็นแบบหนังด้วยนะคะ มีที่วางแก้วมาให้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ไม่เก็บความร้อนด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ไปกันได้ถึงห้าคนเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะออยจัดมาให้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้า ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันถัดไปกันบ้างนะคะ มาดูต่อกันที่คันนี้นะคะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo นะคะ ปี สองพันยี่สิบ แล้วด้วยนะคะ ลูกค้า ตัวกระจังหน้าเขานะคะ ได้เป็นไฟนะคะ เป็น แอล อี ดี แบบ Full Time นะคะ เป็นตัว อาร์ เอส นะคะ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้เลยค่ะ มีสเกิร์ตด้านหน้าให้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย ล้อเดิมจากโรงงานขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้าคันนี้ สวยๆเลยได้เป็นหน้าเงาร่องดำนะคะ ลูกค้า โดยรวมสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะคะ ลูกค้าจะบอกว่าคันนี้ได้เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้นะคะ ตรงไฟเลี้ยวนะคะ ตัดกับสีตัวรถสีขาวนะคะ สวยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ มาดูต่อกันที่ด้านในกันบ้างเลยดีกว่า คันนี้นะคะได้เป็นกุญแจแบบกุญแจ Smart Keyless ด้วยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ Alcantara นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดินด้ายนะคะ สีแดงนะคะ เป็นข้างๆจะเป็นขอบเป็นหนังนะคะ ลูกค้าคันนี้ตัดด้วยหนังนะคะ ในส่วนพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองลูกค้า คันนี้มีสเกิร์ตมาให้รอบคัน มีสปอยเลอร์มาให้นะคะ คันนี้ในระบบนะคะ ได้เป็นระบบ แอร์ออโต้ด้วยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะ ออยจัดมาให้ในราคานะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน ตัว อาร์ เอส Turbo คันนี้นะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่คันถัดไปกันบ้าง คันนี้นะคะ คันนี้นะคะได้เป็นตัว Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบแปด คันนี้มาพร้อมกระจังหน้าฮาโลเจนนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ คันนี้มีสเกิร์ตมาให้ กระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะลูกค้า สวยๆแบบนี้เลย มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ ล้อนะคะได้เป็นล้อขอบ สิบห้า นะคะ อัลลอยนะคะ เป็นร่องหน้าเงาร่องดำนะคะ สวยแบบนี้เลย คันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าได้สเกิร์ตรอบคันนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะลูกค้า คันนี้รถสวยไมล์น้อยราคาออยตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน ลูกค้าเอาไหม เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ด้านใน คันนี้นะคะได้เป็น คันนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะ มาพร้อมกับนี่เลย ด้านบนยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกเลยนะคะ ลูกค้าบอกใหม่มากคันนี้ แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะมาก วันนี้ออยมารีวิวให้ดูแล้วนะคะ ลูกค้าติดขัดตรงไหนนะคะ สอบถามออยเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้า ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีน ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า แอร์ออโต้ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อ YouTube Bluetooth ยู เอส บี ได้เลยนะคะ ลูกค้า มาดูต่อกันที่ด้านหลังบ้าง ด้านหลังกว้างขวางค่ะ มีที่ชาร์จแบตให้นะคะ ตรงจุดเลยนะคะ ไม่ต้องแย่งชาร์จกับข้างหน้าเลยนะคะ ลูกค้า นี่ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ สวยมากคันนี้ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่คันนี้เลยค่ะกับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า นะคะ เอส วี ปี สองพันสิบหก จดปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลย มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีดำเงานะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านล้อได้เป็นล้อแม็กสีขาวนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีขาวตัดดำมีไฟเลี้ยวมาให้ กุญแจเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะคะ ลูกค้า นี่กว้างขวางมากๆเลย เบาะหนังนะคะ เป็นสีดำนะคะ ระบบ Air Auto เกียร์ Auto นะคะ คันนี้สามารถฟัง เอฟ เอ็ม วิทยุนะคะ ฟัง เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ ลูกค้า ระบบ Air ก็ได้เป็นระบบ Air Auto ด้วยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ กว้างขวางค่ะ ลูกค้า สไตล์แจ๊สนะคะ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่านั่งนะคะ เบาะเข่าไม่ติดเบาะแน่นอนนะคะ ลูกค้า นี่สามารถนั่งได้ถึงจุๆเลย ห้า คนค่ะ ลูกค้า แต่ว่าถ้า สี่ คนกำลังพอดีเลยนะคะ ลูกค้า รถนะคะ การันตีรถโครงสร้างเดิมเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ออยให้ในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจติดต่อเข้ามาหาออยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ